เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มป้าจี๊บกันเลยครับ เย้
Audio Jungle.
เดี๋ยวเราจะไปทอดไข่เจียวกันครับเดี๋ยวเราจะไปทอดไข่เจียวครับ
อ่าตักข้าวได้เลยนะครับ
Audio Jungle.
ห้าโมงจะแอบอยู่
อร่อยไหม
เลือกนะว่าจะเลือก มีไม่เยอะนะแต่ละวันที่เลือกหาได้นะครับมีไม่เยอะนะ
ไข่เจียวฝีมือตัวเองอร่อยมาก
Audio Jungle.
อันนี้ไม่ใช่ หนักมาก
ทำแน่นๆนะ แป๊บนึงนะคะ
Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มป้าจี๊บนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นของหลายอย่างเลย วันนี้เราจะไปเล่นสไลเดอร์ สไลเดอร์แล้วก็คงคงป้าจี๊บดำนาจับลูกเจี๊ยบให้กำลังใจพาพร้อมด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า นั่งกิน เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มป้าจี๊บกันเลยครับ เย้ เมื่อกี้พวกเป็นสนามบอล
เออสนามสนามบอล
สนามบอง
ระวังกิ้งระวังกิ้ง
จ้ะ
สนามบอง
บองบอง
ให้น้องอยู่ข้างนอกนะครับแป๊บหนึ่งนะ น้องยกเท้าเลยครับ จับน้องฝั่งนู้นให้หน่อยสองฮึบ
ต้นต้นไม้มันกำลังเขียนชื่อผาอยู่แล้วก็สีชมพูมีตรงนี้แล้วก็สีส้มตรงนี้
ใส่รวมกันแล้วก็คลุกเคล้า อ่าดูด้วยอลิ
ต้องใส่สีเลงโบว์บองก็กลายเป็นสีดำ
จิ้มง่ายเลยจิ้มไปที่ดิน
มีกระบองเพชรกี่ต้น
ไปเด็ดมาแล้วก็มาจิ้มที่
สองต้น
เสร็จแล้วเหรอครับ อันนี้เป็นรูปอะไรครับ บอกแฟนๆหน่อย รูปต้นไม้ ต้นต้นอะไร บอกหรือเปล่า
กระบองเพชร
โอเคกับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างจับดิน
จับแล้ว
อีกครับ ต้องใส่อีก
พอแล้ว มีเดี๋ยวเขาใส่ต้นไม้ให้ครับ
พี่เขาใส่ต้นไม้ให้นะ โอเค เอาดินประกบข้างบนด้วยนะคะ ใส่อีกนิดนึงครับ ใส่
ทางนี้ด้วย อ่าได้แล้วใส่ลงนะครับแล้วดินลง
น้องฟ้าใส่แล้วครับ
เดี๋ยวจะร้อนนะเดี๋ยวเดินไป
ต้นชื่ออะไรครับ
แล้ว <laughs> น้องไม่รอแล้วอ้า
ฟ้าตั้งชื่อต้นนะ
ชื่อต้นอะไรครับ
จามคนนี้ไปได้เลยนะป่ะ
ต้นชม
อ่ามา
ห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าตบให้ดังกว่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ารีบไหมนะคะ แล้วแล้วน้องที่ยังไม่ได้คะ
เอาออกให้หน่อย
ชั้นหนึ่งรีบถ่ายนะคะ หนึ่ง สอง
จ้า
สามโอ้ยจมแล้วไหมจมไหมโอ้ บินได้ไหมคะบินได้ไหมบินได้แต่บินได้ในระยะสั้นๆแล้วจมไหม
ไม
ไม่จมแสดง่ว่าว่ายน้ำได้เนาะ รับตะกร้าคนละหนึ่งใบนะคะแล้วเก็บไข่คนละหนึ่งฟอง
หนักมาก แต่ว่าหนักมาก
อ่ะน้องเดินเข้ามา น้องเดินเข้ามา น้องเดินเข้ามา น้องกำไว้ กำแน่นๆนะ แป๊บหนึ่งนะ
ใครได้ไข่
นี่ไข่เป็ดครับ
เออ
มีอะไรอยู่ข้างใน
เป็นไข่ข้างใน
ไข่
ที่ตอกออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง
ไข่ต้ม
เออไข่ <laughs> เป็นไข่แดงกับไข่ขาว
ลูกเจี๊ยบ
ฮะ
ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบเออเขาบอกว่าเออใช่
อันนี้ไข่เป็ด
ถ้าเกิดเอาแม่เป็ดเอาไปกกอะรู้ป่ะมันจะเป็นอะไร
ลูกเป็ด
ถูกต้อง
มันจะเป็นไข่เจียว
ครึ่งทางแล้วเหนื่อยกันเปล่า ไม่เหนื่อย
ไข่เจียว เจียว ถ้าก็ชอบกินไข่เจียวมีอะไรอยู่ข้างในนะ
ให้ทาย มันคือ
หนักหนัก
หนักๆอ่ะ
ลูกเจี๊ยบ
<laughs>
เจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ
โอ้โหเป็ดของเรานะคิว
มีเสียงไหมในไข่มีเสียงไหม
ลูกเจี๊ยบมี
สุดท้ายแล้วค่ะคิวสุดท้ายแล้วเนาะนะคะ
ลูกเจี๊ยบ
เออลองฟัง
พี่หมอสตาฟเนาะมาแล้ว
ไหนฟังดิฟัง
ชอบอุ้มมาไหนสุดครับ
เราไปทำกับข้าวกันดีกว่าเนาะ
เป็ดไก่ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ
นะคะเด็กๆจ๋ามาตั้งแถวกันดีกว่าค่ะ
ลูกเจี๊ยบ แล้วพร้อมล่ะ
อ่า
พร้อมชอบอะไรครับ
ลูกเจี๊ยบไปเก็บผักห้าต้น
ไปเอาอีกต้นได้ไหมมันหล่น
คิว ไม้พระถอนห้าต้นนะ ไม่ใช่ ได้ห้าต้นแล้ว
สะบัดสะบัดอ่ะโอเค อ่ะน้องพร้อมจับไว้ น้องพร้อมจับไว้ อ่ะห้าต้น
น้ำมะนาวอยู่ไหนแม่
พร้อมตำชูพี่เขานี่คือผักบุ้งครับ
นี่คือผักบุ้งครับ น้ำกดน้ำมะนาวหน่อยผักบุ้งครับ
น้องพัดก่อนเราไปทำอาหารเราต้องทำอะไรก่อนน้องพัด
มือก่อนครับ
ให้น้ำโอเคคนคน เฮ้ยมันจะฟูมากๆเลยนะ อ่าจะได้เสร็จพร้อมๆกันนะครับ
สวยงาม
แต่ละ
ไอ้ไข่เป็ดสดๆเลยนะคะพัดกับพร้อมเพิ่งไปเก็บมานะครับ
ยังไม่ต้องออกมานะ ออกมาก็นั่งคนไปเรื่อยๆ ถือมานะครับเดี๋ยวจะร้อน
เดี๋ยวเราจะไปทอดไข่เจียวกันครับเดี๋ยวเราจะไปทอดไข่เจียวครับ
อ่าตักข้าวได้เลยนะครับ คือปุ๋ยจากพ่อทองเอกนะครับแล้วก็แม่จำปาของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะเป็นไอติมหลอดรสผลไม้ห้ารสด้วยกันนะ เดี๋ยวให้เด็กเลือกนะว่าจะเลือก เลยคุณครูให้คะแนน นั้นก็อร่อยมากเลยสำหรับผัดผักบุ้งของที่นี่นะเป็นผัก เออสไลเดอร์ก็รออยู่แล้วนะปาร์ตี้โฟมรออยู่
เย้ไปได้พอ
อ่าเพราะฉะนั้นต้องกินให้
ไข่เจียวฝีมือตัวเองอร่อยมากไข่เจียวฝีมือตัวเองอร่อยมาก
เตรียมเลยนะครับใครทานเสร็จแล้ว มีไม่เยอะนะแต่ละวันนะครับมีไม่เยอะนะ ร้อยยี่สิบ
ข้าว
อาเห็ดฝอยเหลืออีกสามกล่องนะครับ
เฮ้นี่ข้าว เฮ้นี่ข้าว
อ่ากุนเชียง เหลืออีก
ข้าวลง
หกแพ็คนะครับ
ข้าวข้าวต้อง
สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ ทานไม่หมดไปเข้าตู้เย็นได้หนึ่งเดือนเลย
อร่อยไหม
อาเทพกินจนปากแดงเลย
สตาร์วอร์ สตรอเบอรี่
วายไม่รู้มันยังอยู่ไหม ลิ้นจี่เดี๋ยว
ว้าว อันนี้อันนี้หมาอันนี้หมาหมาหมา ไปเล่นสไลเดอร์โฟน พวกเราจะไปเล่นสไลเดอร์โฟมกับสไลเดอร์โคนไปกันเลยครับ Energy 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 พิกาบูพัดครับขอตัวไปเล่นสไลเดอร์โคลนกับสไลเดอร์โฟมก่อนนะคะพร้อมด้วย บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องพลัสพร้อมด้วยนะคะบ๊ายบาย